เอาละครับผมสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งกับเกม Dragonball Z Dokkanbattle นะครับแล้ววันนี้ผมจะมานำเสนอตัวละครใหม่ของฮีโร่ปีนี้ที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์ผมมากเพราะว่าผมไม่ได้สนใจมันไงเพราะว่าเป็นตัวละครจากภาคฮีโร่ผมไม่ค่อยได้ดูแล้วผมก็ไม่ได้ชอบตัวละครที่แบบว่าผมไม่รู้จักอะแต่ว่าตัวเนี้ยผมมีโอกาสเปิดได้มาแล้วก็มาลองเล่นดูบอกเลยว่ามันทำให้ผมชอบตรงนี้ขึ้นมาทันทีแล้วก็เริ่มชอบดีไซน์มาแล้วเพราะว่าทรงผมมันคล้ายเอเลนเยเกอร์ดีนะครับนะเอเลนฟิลเกอร์นะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวละครฮีโร่ตัวใหม่เหมือนกันในเซตปีนี้ที่เก่งมากเพราะว่า มันคือตัว sup ที่ เก่งคล้ายๆกับเบโต้ร่าง4ตัวเก่าเลยทั้ง sup ได้ทั้งเอาตัวรอดได้ damage ก็มีนะครับก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่ามันมีความสามารถอะไรกันบ้างนะครับตัวผมเนี่ยผมมีอยู่ 55% อันนี้เป็น stat ที่ว่าใส่ skill off บวก damage มาอีก600นะจะประมาณนี้นะครับ HP 13,000 ATK 11,000 แล้วก็ Defense 7,000 นะก็ stat น้อยปกติตามสไตล์ฮีโร่นะครับ ท่าไม้ตายของมัน เป็นการเพิ่ม Defense 30% 1 turn แล้วก็สามารถ seal ท่าไม้ตายของฝ่ายตรงข้ามได้ถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามไม่กันนะส่วน passive นะครับจะมีการบวก ATK Defense ตั้งต้นให้ตัวละครนี้ 150% แล้วก็จะบวก ATK Defense อีก 150% เมื่อทำการโจมตีนะปีนี้ไม่รู้ว่าตัวฮีโร่เป็นอะไรนะครับบวกหลังยิงกันเยอะแยะเหลือเกิน <laughs> แล้วบวกหลังยิงต้องบวก150นะตั้งแต่เบโต้กับโกคูแบ็กแล้วไอตัวดาร์คคิงฟิลนี่ก็จะบอกว่าดาร์คกังฟูและแม่งจ่ายเป็นดาร์คกังฟูเฉยเลยมันก็บวก 150% เหมือนกันนะครับแล้วก็ความสามารถถัดไปเนี่ยแจ่มสามารถ support ให้กับ cat ของไม่ใช่ cat ฝ่ายตัวร้ายได้ Extreme Card Online ATK Defense บวก 30% แล้วก็ความสามารถต่อไปมันก็จะทำการสุ่มเป็นลูกแก้วในสนามนะครับยกเว้นสีแดงเนี่ยให้กลายเป็นสีแดงถ้าหากว่านะครับถ้าหากว่ามีตัวละครใน cat crossover เนี่ยอยู่ในทีม3ตัวซึ่งนับตัวมันเองด้วยก็หาเพื่อนมาอีก2คนนะแต่ตรงนี้ก็คือน่าจะทำยากหน่อยเพราะว่ายังไงมันก็คือการแบบมันก็คือการบังคับอยู่ดีนะถึงแม้จะเป็นจุดแบบเล็กๆน้อยๆก็ตามมันก็จุกจิกของมันนะอันนี้นะครับซึ่งทำได้ก็จะดีเหมือนกันเพราะว่าตรงนี้มันได้กับการเก็บลูกแก้วสีแดงซึ่งความสามารถในการเก็บบอลแดงที่ว่าก็คือตรงนี้แหละครับมันจะทำการบวก ATK อีก 100% นะครับต่อลูกแก้วสีแดงที่มันเก็บได้คือเก็บบอลแดง5ลูกก็บวก 500% น่ะคือมันอย่างนั้นเลยนะครับเวอร์มากแล้วก็ความสามารถถัดไปเนี่ยมันจะบวกโอกาสในการหลบให้ตัวเอง 10% สูงสุด 50 แล้วก็ Extreme Card Online คิบวก1สูงสุดถึง5คิพร้อมกับ ATK Defense อีก 4% สูงสุดถึง 20% เป็นการ support ตามลูกแก้วสีแดงที่เก็บได้นะครับซึ่งไอ้ตรง3 buff เนี่ย buff ในการทำให้ตัวเองหลบได้แล้วก็ sup คิเพื่อนตัวร้ายบวก ATK Defense เพื่อนตัวร้ายเพิ่มขึ้นมาเนี่ย เก็บบอลแดงหรือบอลลุงก็ได้ต่างกับการที่ว่าถ้าเราเก็บบอลแดงเนี่ยได้ ATK 100% ให้ตัวละครมันเองใช่ไหมครับแต่ว่าบอลลุงกับบอลแดงเนี่ยจะได้ passive ก้อนด้านหลัง3ก้อนนี้ก็คือโอกาสในการหลบแล้วก็พวก support เพิ่มเติมให้กับตัวร้ายเท่ากับว่าตัวนี้เนี่ย ถ้าเก็บบอลแดงเต็มที่นะครับ มัน sup ตัวร้ายคิบวก5นะ คิบวก5 ATK Defense บวก50นะ ไม่ธรรมดานะ ปกติคิ3 ATK Defense 50 ก็ว่าเวอร์แล้ว อันนี้ทั้งคิ5ทั้ง ATK Defense 50 โอ้โห พระเจ้า จะเวอร์ไปไหน ซึ่งนี่แหละ นี่คือความสามารถทั้งหมดของ King Phil แล้วนะครับ แต่ต้องย้ำว่าไอ้บอลลุงกับบอลแดงเนี่ย มันจะนับกับบอลที่ว่าเราเก็บได้สูงสุดนะ มันจะไม่บอกว่านับรวมกันระหว่างลุงกับแดง ถ้าเราเก็บบอลลุงไป 2 ลูก เก็บบอลแดง 1 ลูก มันก็นับแค่ผลของบอลลุงอะครับตรงนี้นะ มันนับแยกกัน ถ้านับรวมกันน่าจะ god เลยแหละผมว่า ก็เป็นตัวละครมามืดจริงๆนะครับ เพราะว่าหนึ่งเลยก็คือนอกจาก passive มันจะ support ได้ แถมมีโอกาสในการหลบเอาตัวรอดได้ damage ก็ดูน่าจะโอเคด้วย เพราะว่าบวก ATK 100%ต่อบอลแดง ที่สำคัญก็คืออะไรรู้ไหม link skill นะครับ มันมีลิงก์ที่ดีมากๆกับทีมซามัสเว้ย อันนี้คือแบบว่า โอ้ อย่างเช่นอะไร link Fierce Battle Godly Power Cold Judgment Big Bad Boss นะครับ อันนี้คือแค่มี Godly Power กับ Big Bad Boss อ่ะ ก็เข้าทีมซามัสได้แล้ว และยิ่งไปกว่านั้นเนี่ย ตัวเนี้ยอยู่ในทีมซามัสได้ 200% นี่มันลูกทีมซามัสอีกคนนี่หว่า คนแรกคือแบ็คล่าง 3 คน 2 คือฟิลนี่แหละนะครับ คือแบบมาเหนือมากว่าตัวนี้เล่นในทีมซามัสได้ ซึ่งผมไปลองเล่นมาแล้วว่ามันเก่งจริง ๆ นะครับ คือเก่งแบบทำกับตัวเองเป็นทีมซามัสเลยอะทำกับว่าตัวเองคือหนึ่งในลูกสมุนของซามัสหรือว่าเพื่อนของซามัสไปเลย เพราะว่าแม่งไปด้วยกันได้ดีมาก ลิงก์ก็ได้ sup ก็สบายเล่นช่อง 3 คือไปด้วยกันไปได้ไกลเลยครับผม ก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันกับด่าน Red Zone ซามัสนะครับไหนๆแม่งก็เก่งในทีมซามัสแล้วก็ลุยเลยเพื่อนจัดไปนะแต่ข้อเสียคือเล่นในทีมนี้เนี่ยมันจะไม่ได้เรื่องของการเปลี่ยนบอลสีแดงนะครับ อย่างที่ว่าแหละ ถ้าเราเล่นกับพวก crossover 3 ตัวขั้นต่ำในทีมเนี่ย มันจะมีการเปลี่ยนบอลแดงได้ ซึ่งก็ส่งผลสำคัญต่อตัวมันเองมากเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีพวก crossover เนี่ยก็ต้องเล่นลำบากหน่อย ต้องใช้จังหวะในการเก็บบอล ต้องคอยคละบอลเอาเองนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกัน ลิงก์ผมมีประมาณนี้ เวล4เวล5นะครับ กลางๆเนาะ โอเค let's go นี่เดี๋ยวเปิดมาพามาชมกันเลยนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะฮะสำหรับ King Phil ตัวนี้นะฮะ อย่างน้อยเองก็อยู่ในทีม 200%น่ะ แล้วแบบ support เพิ่มได้อ่ะ ใครที่ว่ามีทีมซามัสแต่ว่าขาดตัว support อ่ะ คุณสามารถตามล่าชายคนนี้ได้ ซึ่งมัน sup ได้ดีแล้วเล่นได้ดีกับทีมซามัสมาก ๆ เลยนะฮะ แต่อย่างว่าเนาะว่าบอลแดงจะเก็บยากนิดนึงต้องพึ่งจังหวะระดับหนึ่งเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูว่าลิงก์กับซามัสเขียวได้กี่ลิงก์ ปั๊บ2ลิงก์จริงๆ 3 ลิงก์นะเว้ย ถ้าเกิดมันไม่ได้อัพลิงก์ Big Bad Boss เวล10เนี่ยจะได้ 3 ลิงก์เลย ซึ่งแค่ 3 ลิงก์เนี่ยก็ถือว่าดีแล้วนะครับ ลิงก์ช่องกลางก็ได้ 4 ลิงก์ ลิงก์โคจัดเมนต์กับซามัสได้ด้วยนะฮะ defense ตั้งต้น140,000ตามหลักเดิมของปีนี้ก็คือบวกหลังยิงเยอะนะครับ หลังยิงน่าจะไปสัก 300,000ถึง400,000ได้ประมาณนั้น 300,000 200,000ยังไงก็เกิน 200,000แหละตรงเนี้ย เพราะว่าบวกจาก passive 150 ใช่ไหม แล้วก็บวกจากท่าไม้ตายอีก 30% น่าจะดัน defense ไปหลัก 300,000 400,000 ได้คิดว่านะครับโอเคเดี๋ยวผมต้องหาลูกแก้วสีแดงให้มันได้ใช้อะนะ แต่เหมือนจะหาไม่ได้เท่าไหร่ ปั๊บได้แล้วนี่แหละครับผมเก็บปุ๊บเนี่ย คือสังเกตว่าตอนแรกนะครับซามัสเขียว LR ช่องหนึ่งเนี่ยไม้ตายไม่พอถึง5ใหญ่นะแต่ว่า King Field เนี่ยสามารถซับคีเพื่อนได้จากการเก็บบอลแดงเว้ยเก็บเข้าไป ป้าบ เด้งเลย <laughs> เนี่ยคือความเก่งของมันเว้ยอย่างน้อยก็ซับคีได้ถึง5คีนะครับ5คีนี่ไม่ใช่เรื่องตลกเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวมาลองเล่นกันว่า damage มันจะเท่าไหร่เมื่อกี้กินบอลแดงไปเยอะมากเลยบอลแดง7ลูกมั้งเพราะว่ามันไม่นับลูกแก้วลุงรวมกันนะครับเราเก็บบอลไปรวมทั้งหมดเฮ้ยเดี๋ยวนะชิบหายแล้วผมลืมใช้ item โอเคมันยังตีมันไปตีหมูช่องสุดท้ายนะครับมัวแต่พูดมาก ถ้ามันตีหมูดักหน้านี่อาจจะตายได้เลยนะครับไม่น่ารอดอยู่แล้วแม่งดีโชคดีไป ไอ้ยี่มาเดี๋ยวพูดอยู่โอ้โห เพราะคิดว่าหลังจากทำการโจมตีกันนี้ไม่น่ามีปัญหากันขนาดนั้นนะ เดี๋ยวให้ King Field เสี่ยงหลบได้อยู่นะครับ King Field จัดป่ะโชว์ damage สิ ปั๊บ4.7 ล้านนะครับอันนี้คือลิงก์ Big Bad Boss ไม่ทำงานนะถ้าทำงานคงดันไปหลัก5ล้านกว่าได้เลย แล้วโดนไม้ตายจริงๆด้วยนะครับ จะหลบหรือจะโดนว่าไงหลบด้วยไง หลบ high chance ไง โดนเตะปกติหลักหมื่นนะครับงั้นถือว่าดีที่ว่ามันติดหลบ ถ้าไม่หลบนี่คือน่าจะ เดี้ยงเลยทีเดียวดับอนาถตายคาที่ โชคดีมากที่ว่าแม่งตีหมูมาช่องท้ายอ่ะไม่งั้นคือกูแตกจริง หรือว่าผมใช้ทีมไปแล้ววะ ไม่มั่นใจผมยังไม่ได้ใช้มั่งผมมัวแต่พูดมากอยู่ไง ยังไม่ได้ใช้นี่ไงยังไม่ได้ใช้เลยโชคดีแค่ไหนแล้วเนี่ยที่กูไม่ได้ใช้แล้วกูรอดเนี่ยฮะมาพูดถึงก็ใช้เลยนะครับเพราะว่า อาจจะตายจริง อาจจะไม่ตายหรืออาจจะตายไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าเราเลือดน้อยก็ดีนะจะได้แบบทำงานลิงก์ Big Bad Boss ให้กับ King Field ได้นะครับจะได้เห็นผลว่า damage เต็มที่ของมันเท่าไหร่ไง แบบได้ทั้ง ATK Defense เพิ่ม 25% น่ะเป็นตัวเลขที่เยอะมากๆเลยนะฮะ จะได้แบบทำให้ตัวละครแม่งเก่งขึ้นกว่าเดิมด้วยอะไรอย่างนี้ โอเค มาครับ turn นี้เรากลับมาดูเอเลนเยเกอร์กันใหม่นะครับ เอเลนเยเกอร์เวอร์ชั่นปีศาจ มาจริงๆแล้วอ่ะเล่นช่อง3ไปอ่ะคือ the best สุดแล้วนะเล่นช่อง2ไม่น่า work เพราะว่าช่อง2เนี่ยมันเหมาะกับตัวละครทำ damage มากกว่าเพราะว่าสังเกตว่าเวลาเราเล่นตัวละครยืนช่อง2เนี่ย มันจะได้รับลิงก์จากทั้ง2ฝ่ายซ้ายขวาเต็มๆไงมันเลยเป็นช่องที่ว่างเหมาะกับตัวละคร damage ของทีมนะครับอย่างเงี้ยถูกแล้วนะฮะก็เลยต้องอย่างเงี้ยเป็นตำแหน่งที่ perfect เลยตัว support ช่อง3ตัวแท้งตัวทำ damage ช่อง1ตัว damage แท้ๆจ๋าๆก็ช่อง2ไปแบบเนี้ย perfect นะครับก็เล่นตามนี้ละกัน แต่ turn นี้เหมือนว่าเราจะเก็บบอลแดงไม่ได้แฮะ เก็บได้คือเก็บได้นิดเดียวอ่ะ2ลูกแต่2ลูกก็ดีนะครับเพราะว่า2ลูกก็อย่างน้อยซับคีเพื่อน2คีทำให้โกคูแบ็ก LR ด้านหลังก็ได้ท่าไม้ตายเกือบท่าใหญ่ เกือบท่าใหญ่นะไม่ได้ท่าใหญ่นะครับ จบเลยเฮียไม่ได้ท่าใหญ่เก็บท่าใหญ่อะเสียดายเหลือเกิน โอเค12ล้านจากซามัส นี่โดนเตะไปหลักแสนแล้ว Big Bad Boss น่าจะทำงานแล้วรอบนี้นะเต็มๆเลยรอบนี้ Big Bad Boss กูมาแน่นอน <laughs> Big Bad Boss King Seal กูมาแน่ๆครับเลือดเกือบหมดหลอดครึ่งหลอดนะเมื่อกี้ แต่เราเก็บบอลแดงไปน้อยไม่น่าจะตีแรงเท่า turn แรกหรอกมั้งคงประมาณ3ล้านกว่า ประมาณนั้นเฮ้ย4 ล้าน 5เหรอ อันนี้เก็บบอล2ลูกแต่ว่ามี Big Bad Boss ทำงานแม่งยิง4 ล้าน 5 turn แรกที่เล่นนะเก็บบอลแดงไปตั้ง7ลูกใช่ไหม6-7ลูกอะ แต่ว่าลิงไม่มีอะยิง4 ล้าน 7นี่คือความโหดของลิง Big Bad Boss ไงพอทำงานลิงนี้เมื่อไหร่คือแบบความบรรลัยมาเยือนแน่นอนเนี่ยฮะ damage แม่งเด้งสูงเหลือเกิน คือผมไม่มั่นใจว่าผมจะตายไหมอ่ะ turn เนี้ยคือผมอยากเก็บ item ไว้ใช้ turn หน้า phase ต่อไปจะได้มีหวังผ่านได้ไงอย่างที่บอกว่าวันนี้เรามาเอาชัยชนะว่ะขอโทษทีนะ เรามาเอาชัยชนะว่ะเราไม่ได้มาเอาความพ่ายแพ้นะขอโทษทีว่ะ แต่กูอาจจะแพ้ได้จริงๆ แต่ก็ไม่แน่ ผมมั่นใจว่าผมสามารถรอดพ้นจาก วิกฤตการณ์ครั้งนี้ได้เราแค่เชื่อมั่นในพลังของ เหล่าแบ็คทั้งหลายติดเบิ้ลด้วยเอาดิมาดิเบิ้ลจากกระดานอ่ะเบิ้ลว่ะเบิ้ลว่ะ4 ล้าน 9ว่ะแบมตีไม่ค่อยเข้าเลยเว้ย <laughs> ล่างต้นตีเบาอย่างนี้แหละต้องรอแปลงก่อนค่อยว่ากัน ผมกลัวซามัดเหลืองโดนโอ้ยชิบหายแล้วต้องหลบสักดอกละนะแต่มันไม่ได้ตีไม่ตายมันหลบไม่ได้นี่หว่าอ้าวตายดิอย่างเงี้ย ตายดิครับทุกคน มันไม่ได้ตีไม่ตายมันหลบไม่ได้ผมลืมไป แม่งเสือกไม่ได้ท่าไม่ให้ตายไงซามัดก็ไม่เบิ้ลเบิ้ลปะ เฮ้ยซามัดเพื่อนญาติ ซามัดเพื่อนญาติคิ มันก็ไม่ตายอยู่ดีเบิ้ลอีกรอบนึงคิเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงมันเหลือไว้ทำเฮียอะไรนะเฮ้ยมึงเหลือไว้ทำไมมึงอย่าเหลืออย่างนั้นดิตีธรรมดาตาย มันแล้วมึงเบิ้ลธรรมดาไม่เบิ้ลไหมตายกูเหลือเชื่อจริงๆว่ะโอ้โหลาก่อนว่ะ ลาก่อนว่ะ โอ้ยชีวิตคนไทยนะเป็นไทยเลยกู turn นี้เนี่ยผมให้ฟิลมันเก็บบอลลงไป2ลูกนะแต่ว่า ใช้ item ไปทับกัน2ชิ้นเพราะว่า turn นี้มันโดนดักหน้า2คนเนี้ยฟิลกับแบ็ก3ตาย ต่อให้กันไปแล้วชิ้นหนึ่งก็ตายก็เลยต้องใช้2ชิ้น <laughs> เจ็บใจมากเลยนะไปเล่นด่านอื่นน่าจะ showcase ได้ง่ายกว่านะแต่ผมเป็นคนโรคจิตไงชอบเล่นด่านเนี่ยไม่รู้เป็นไร นะชอบด่านให้มันยากสุดไว้ก่อนจะได้แบบว่าดูเป่งๆเจ๋งๆหน่อยนะเชีย จะได้เห็นได้ว่า turn เนี้ยมันลิงก์กันค่อนข้างจะเกือบ full เหมือนกันสำหรับตัวของฟิลนะ คือด้วยความที่ว่าลิงก์ Big Bad Boss มัน run เมื่อไหร่อ่ะแล้วแบบคุณเก็บบอลลุงแค่2ลูกอ่ะได้ ATK Defense ไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เก็บบอลแดงเลยอ่ะ ไม่ได้เก็บบอลแดงสักลูกไม่ได้ ATK เพิ่มเลยอ่ะมันยังจะยิงขึ้นหลักเท่าไหร่เดี๋ยวมาลองดูกัน turn นี้นะครับ ยิงขึ้น3ล้านได้ไหม3.7 ล้าน มันไม่มีการบวก ATK 100% จากบอลแดงสักลูกเลยนะ อันนี้คือบวกหลังยิง 150% อย่างเดียวนะครับมันเวอร์มากจริงๆแล้วมันโดนไม้ตายเข้ามาแล้วแต่ก็ไม่เข้าเลยแล้วนะครับหลังยิง defense เยอะกับกัน damage 80% เล่เข้ามาเล่เข้ามานะ ถ้าเกิดว่าได้เปิดเส้นทางก็จะ damage แรงกว่านี้แต่จริงๆคือตัวนี้มันตัว support กับตัวเอาตัวรอดเล่นช่อง3ไม่ต้องปลดเส้นทางก็เล่นได้แล้วผมบอกเลยในทีมซามัดนะครับไม่จำเป็นเลยแค่ระวังด่านอย่างเงี้ยด่านที่ว่ามันโจมตีดักหน้าเราเข้ามาเนี่ยจะเจ็บแน่ๆแต่ถ้าด่านที่ว่าบอกว่า ตีไม้ตายเป็นช่องๆไปเนี่ยอันเนี้ยสบายเลยแค่ให้มันยิงไม้ตายไปก่อนแค่นั้นน่ะมันก็เอาตัวรอดได้แล้วมีทั้งหลบมีทั้ง defense หลังยิงที่เยอะก็เลยสามารถแบบเล่นแบบสบายใจได้ส่วนหนึ่ง อาจจะไม่ถึงขั้นแบบว่าเอาชัวร์ 100% ได้แต่ว่าประมาณ 60-70% ได้เลยสำหรับตัวละครตัวนี้นะครับ defense หลังยิงมันเยอะนะมี item ใช้ก็กดใช้ไปเลยไม่ตายแน่นอน แต่ว่าครั้งเนี้ยมันจะฆ่าซามัส phase แรกได้ยังเนี่ยฮะตีไม่คีกันเลยไม่ขอตีคีได้ไหมอ่ะจะได้แบบว่าจบกันได้เนี่ย โกคูแบ็กน่าจะจัดการได้ปะโกคูแบ็กของเรา LR 17 ล้านครับใส่เข้าไปโบ๊ะบะโบ๊ะบะแต่ว่าเราไม่มีคีเลย ต้องให้มันได้ Final Blow ก่อน ได้ปะ Final Blow อุ้ยคีพอดีเป๊ะเลยอันนี้คีจากการอัพเส้นทางนะครับเนี่ยคีจากการใส่ skill off ไง เป็นคี Final Blow พอดีแล้วเข้าสู่ phase ที่2ก็บรรลัยกันเลยละครับผม แต่อย่างน้อยเนี่ยฟิลมันก็ชนะทางสี phase นี้อยู่นะ อาจจะพอแทงได้บ้าง อาจจะพอแทงได้บ้างนะ โอเคโอเค เอ้ยก็ให้สามารถเขียวนี่ไง มันจะไปยากอะไรเหรอเพื่อนเปลี่ยนเลยเปลี่ยนลูกแก้วเลยครับแล้วก็ให้มันกินบอลเขียวขึ้นมาจะได้เด้งเลือดขึ้นมาด้วยครับ นี่แหละทีมแม่งอมตะจริง อมตะทั้งตัวละครอมตะทั้งการเด้งเลือดเลยเก่งชิบหาย มา บอลเขียวกินเข้าไป บึดึบ เด้งมานิดเดียว มีบอลแดงให้เรากินบ้างไหมอยู่ด้านหลังหมดเลยครับคงต้องเล่นแบบเนี้ยนะ น่าจะโอเคสุด แล้วเดี๋ยวให้ไอ้คิงฟิลเล่นช่อง3ไปสบายใจมากกว่าแหละ ได้ลิงก์ได้อะไรกัน นะ เก็บบอลลงได้สูงสุดกี่ลูกได้แค่2ลูกว่ะเสียดายมากเลย ก็ support คิเพื่อนคิบวก2กับโอกาสหลบอีก 20% ให้กับตัวละครมันเองใช่ไหม มันบวกโอกาสหลบต่อลูกแก้วลุงกี่เปอร์เซ็นต์นะ 10% ATK Defense อีก 8% เพิ่มเติม <laughs> ก็มีได้แค่นี้แหละอย่างที่ว่าไปว่า ถ้าไม่มี crossover เพิ่มขึ้นมามันก็จะเล่นลำบากตรงเรื่องการกินบอลตรงนี้นะครับ ต้องหาจังหวะเสร็จลูกแก้วเอาเอง ต้องจังหวะเป็นใจอย่างเงี้ยบางทีผมไปเล่นมานอกรอบมันก็มีบอลแดงให้เรากินเยอะพอดีเหมือนกันแต่ก็นั่นแหละมันใช้จังหวะในการเล่นนะครับโอเคสามารถยิงไม้ตายใส่ ไอ้สามารถผีกระสือสบายใจได้ทีนี้กูรอดแน่นอนหรือเปล่าไม่รู้อ่ะ ไม่แน่มันอาจจะตีสามารถฟ้ามาหลักแบบว่าดอกละ 50,000 อ่ะ มันต้องไหวแหละกันธรรมดาเองกัน damage 50% น่ะ defense หลังยิง 400,000 ได้นะเว้ย มึงจะโดนเตะเจ็บจริงดิ ไปห่วงตรงคิงฟิลน่าจะดูน่าห่วงมากกว่า แต่ก็ไม่น่ามีปัญหาแล้วหลังยิงบวกเยอะใช่ไหมล่ะชนะสีด้วยแหละ โดนเตะไม่เข้าอยู่แล้วเข้าก็บ้าแล้วเพื่อนเข้านี่กูร้องจริง คิงฟิลครับ3.7 ล้าน จัดเข้าไป นี่แหละถือว่าเป็น damage ของตัว sup นะแต่จริงๆอะ damage มันไปได้สุดกว่านี้อู้โดนเตะ150,000เลยเหรอ มึงเตะแรงจังวะ คือจริงๆ damage ไปได้สุดกว่านี้นะครับถ้าเกิดว่าอัพลิงก์มาอัพลิงก์10กับถ้าเกิดว่าเราเก็บบอลแดงเยอะๆยิ่งเก็บบอลแดงเยอะยิ่งแรงเอาง่ายๆนะโอเคทีนี้ก็ให้สามารถเขียวแท้ง แต่แท้งไหวปะวะ กลัวมันตายเหลือเกิน แต่ก็ให้ใครแท้งดักหน้าไม่ดีเท่ามันและมันน่ะแท้งดักหน้าดีสุดแล้ว turn เนี้ย ไม่พ้นสามารถเขียวจริงๆครับแล้วเป็นสามารถเขียวตัวผมเองได้ไง ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะเนี่ย ต้องลองเสี่ยงสักรอบเลยครับ ไม่รู้จะทำยังไงแล้วทีนี้ลุย ขอให้รอดแล้วกัน <laughs> บาปดอกแรก190,000โอ้ยกูตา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 ยจริงๆยังจะรอดอยู่อีกรอดก็เฮียเลยมึงเตะมาเยอะอะไรขนาดนั้นวะนะ ตายคาโดเมนตัวเองนั่นแหละครับตามนั้นนะฮะนะครับก็นั่นแหละนี่คือ King Phil นะครับ Dark King Phil ตัวละครใหม่ของตัวฮีโร่นะเป็นตัวละครที่เก่งมากกับทีมตัวร้ายไม่ต้องไปเล่นกับพวกตัวร้ายของฮีโร่ก็ได้นะครับเล่นกับซามัสได้เลยอย่างที่ว่าไป 200% อยู่ในแคทมันได้แล้วก็ มีลิงก์ที่แบบดีกับทีมซามัสด้วยลิงก์เฟสแบทเทิลกอรี่พาวเวอร์บิ๊กแบดบอสนะครับลิงก์ได้3ลิงก์ลิงก์เทพด้วยไงก็เหมาะกับการที่ว่าคุณอัพลิงก์10แล้วเอาไปเล่น support ช่อง3ให้กับทีมพวกนี้จะเจ๋งมากเพราะว่ามันเป็นตัว sup ที่ว่าหลังยิงอ่ะ defense บวกเยอะแล้วมันก็มีเรื่องของการ support คิที่มันแบบว่า ทำให้กับพวกซามัสเขียวอ่ะได้ท่าใหญ่18คิง่ายๆนะครับ พวกตัวอะไรเงี้ยเก็บไม้ตายใหญ่ง่ายขึ้นกว่าเดิมมาก sup ATK defense สูงสุดถึง 50% มันจะไม่โกงได้ยังไงครับมีหลบด้วยนะเผื่อแบบว่าจังหวะไหนเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเนี่ยติดหลบปุ๊บก็เอาตัวรอดได้อีกคือมันดีมากจริงนะข้อเสียข้อเดียวก็คือ ถ้าคุณเล่นกับทีมซามัสอ่ะมันจะเก็บบอลแดงกับบอลลุงยากต้องหาจังหวะเซตเอาเองเนาะตรงนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะใครได้ตัวละครนี้มาลองใช้งานจริงไปแล้วเป็นไงบ้างคอมเมนต์บอกกันได้นะครับยิ่งใครที่ว่าแบบว่าอัพลิงก์10มาหรือว่าได้ปลดเส้นทางเพิ่มเนี่ยมาลองแชร์ความเทพของตัวละครนี้กันได้ว่ามันเก่งยังไงนะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ